สวัสดีค่ะพบกับเรา Lady Movie สำหรับเรื่องราววันนี้ที่เราจะมาสปอยให้กับท่านผู้ชมฟัง มีชื่อเรื่องว่า The Witch เป็นภาพยนตร์ที่ออกฉายในปี สองพันสิบห้า ก่อนจะไปรับชมกัน ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปสปอยหนังดีๆจากช่องของเรานะคะ บรรยากาศภายในเรื่องจะพาเราไปเจอเหตุการณ์ที่อยู่ในอเมริกา เขตนิวอิงแลนด์ตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศ ในปี หนึ่งหกสามศูนย์ เป็นยุคที่มีการล่าแม่มดเกิดขึ้น เปิดเรื่องมาที่ครอบครัวชาวอังกฤษที่มาตั้งรกรากในเขตนิวอิงแลนด์ ครอบครัวเขาเป็นคริสเตียนที่เคร่งศาสนา พวกเขาถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้าน เนื่องจากเหตุผลที่ไม่ลงรอยกันเรื่องศาสนา ครอบครัวเขามีกันทั้งหมดเจ็ดคน ผู้นำครอบครัวคือวิลเลียม ภรรยาของเขามีชื่อว่าแคทเธอรีน ลูกสาวคนโตชื่อว่าโทมัสซิน ส่วนลูกชายคนรองมีชื่อว่าเคเลบ มีลูกฝาแฝดชายหญิงชื่อเมอร์ซี่กับโจนัส และลูกคนสุดท้องที่เป็นทารก ชื่อว่าซามูเอล พวกเขาเดินทางไปเรื่อยๆ เพื่อหาที่ตั้งรกรากใหม่ ไปเจอกับป่าขนาดใหญ่ที่เงียบสงบ พวกเขาตัดสินใจที่จะตั้งรกรากกันอยู่ที่นี่ ครอบครัวเขาทำไร่ข้าวโพด และเลี้ยงสัตว์เพื่อประทังชีวิต มีอยู่วันหนึ่งโทมัสซินได้พาซามูเอลไปเล่นที่ชายป่า ทุกอย่างก็ดูปกติดี ในเสี้ยววินาทีที่เธอปิดตา เธอลืมตามาน้องเธอก็ได้หายไปแล้ว ซามูเอลได้หายตัวไปอย่างลึกลับ มีสิ่งที่น่ากลัวได้พาตัวเด็กทารกไป แม่มดได้ขโมยตัวเด็กทารกไป เพื่อทำพิธีกรรมให้ตัวเองบินได้ แคทเธอรีนโศกเศร้ามากที่ลูกของเธอได้หายตัวไป เธอไม่ยอมนอนและสวดมนต์อ้อนวอนต่อพระเจ้าทั้งวันทั้งคืน หลังจากที่ซามูเอลได้หายตัวไป สถานการณ์ในครอบครัวก็เริ่มตึงเครียด มีอาถรรพ์บางอย่างได้เริ่มเกิดขึ้นกับที่ดินที่พวกเขาอยู่ พืชไร่ที่พวกเขาปลูกก็เริ่มเสียหาย อาหารเริ่มลดน้อยลง วิลเลียมบอกกับเคเลบลูกชายของเขาไปว่า ซามูเอลที่หายตัวไป น่าจะถูกหมาป่ากินไปแล้ว วิลเลียมได้ชวนลูกชายของเขาออกไปล่าสัตว์ในป่า เคเลบก็สงสัย เพราะหลังจากที่ซามูเอลหายไป พ่อกับแม่จะไม่ยอมให้ลูกๆเข้าไปในป่าอีกเลย วิลเลียมให้เหตุผลไปว่า ตอนนี้ครอบครัวกำลังเข้าวิกฤต ขาดแคลนอาหาร เคเลบต้องช่วยพ่อล่าสัตว์ ทั้งคู่เข้าไปในป่าพร้อมกับหมาของพวกเขา เคเลบสงสัยว่าน้องของเขาที่ตายไปแล้ว จะได้ขึ้นสวรรค์ไหม วิลเลียมตอบลูกไปว่าเขาเองก็ไม่รู้ มีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่รู้ว่าใครจะได้ขึ้นสวรรค์ เขาบอกให้ลูกเชื่อในพระเจ้า เคเลบสงสัยว่าพ่อเอาอุปกรณ์ล่าสัตว์พวกนี้มาจากไหน วิลเลียมขโมยถ้วยเงินของภรรยาตัวเอง เพื่อเอาไปแลกกับอุปกรณ์ล่าสัตว์ วิลเลียมบอกให้ลูกปิดเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ เพราะแม่กำลังเศร้าเรื่องซามูเอลที่จากไปอยู่ ในจังหวะนั้นหมาของพวกเขาได้ไปเจอกับกระต่ายป่า วิลเลียมตื่นเต้นมาก เขาเล็งปืนพร้อมที่จะยิง แต่กระต่ายตัวนั้นกลับยืนนิ่ง จ้องมองมาที่สองพ่อลูก ไม่มีทีท่าว่าจะกลัวมนุษย์เลย วิลเลียมลั่นไกออกไป ปืนได้ระเบิดใส่หน้าเขา วิลเลียมได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย ส่วนกระต่ายตัวนั้นได้วิ่งหนีไป ตัดภาพมาที่บ้าน สองคู่แฝดก็พากันวิ่งเล่นตามประสาเด็ก เขาวิ่งเล่นกับแพะตัวสีดำ ซึ่งแพะสีดำนั้นเป็นสัญลักษณ์ของซาตาน ส่วนโทมัสซินกำลังทำงานในคอกแพะ เธอรู้สึกเสียใจที่ซามูเอลหายไปวันนั้น เธอเลยออกไปนั่งคิดอะไรคนเดียวที่ชายป่า หลังจากที่วิลเลียมกลับมาจากล่าสัตว์ เขาก็ต้องตกใจที่เห็นเด็กๆกำลังเล่นกับแพะ แคทเธอรีนต่อว่าโทมัสซินที่ไม่ยอมดูแลน้องๆ แคทเธอรีนสงสัยว่าเคเลบหายไปไหนมา เคเลบโกหกแม่แทนพ่อ พวกเขาเข้าไปในป่าเพราะคิดว่ามีต้นแอปเปิล โทมัสซินมาซักเสื้อผ้าของพ่อที่ลำธาร เคเลบมาตักน้ำที่ลำธารให้แม่ ทั้งคู่ได้คุยกันตามประสาพี่น้อง ในตอนนั้นเอง เมอร์ซี่แฝดเด็กผู้หญิงได้หนีออกมาเล่นที่ลำธาร เมอร์ซี่โทษโทมัสซินว่าเป็นความผิดของเธอ ที่ปล่อยให้แม่มดลักพาตัวซามูเอลไป เคเลบบอกว่าหมาป่าต่างหากที่เอาตัวซามูเอลไป แต่เมอร์ซี่ก็ยังเถียงว่าเป็นฝีมือแม่มด โทมัสซินโกรธที่น้องสาวพูดแบบนั้น เธอเลยแกล้งพูดใส่เมอร์ซี่ว่าตัวเธอเองที่เป็นแม่มดแห่งป่า เธอเซ็นสัญญากับปีศาจที่ซามูเอลหายไปเป็นเพราะเธอขโมยไปให้เจ้านายของเธอ เมอร์ซี่ก็รู้สึกกลัวในสิ่งที่พี่สาวพูด เธอเลยรีบวิ่งกลับบ้าน เคเลบไม่ค่อยพอใจที่โทมัสซินพูดโกหกน้องไปแบบนั้น ตัดมาที่ตอนค่ำ ครอบครัวของเขาได้สวดมนต์ก่อนที่จะกินมื้อค่ำกัน แคทเธอรีนถามกับโทมัสซินว่าเห็นถ้วยเงินของแม่บ้างไหม ถ้วยเงินนั้นเป็นสมบัติที่ตกทอดมาจากพ่อของเธอ โทมัสซินปฏิเสธแม่ไปว่าเธอไม่เห็น วิลเลียมไม่ยอมบอกแคทเธอรีนว่าเขาเป็นคนเอาไป แคทเธอรีนเธอรู้สึกหัวเสียกับเรื่องนี้ ลูกของเธอหายไป แถมสมบัติชิ้นสุดท้ายของเธอก็ยังหายไปอีก แคทเธอรีนโกรธโทมัสซินที่ทำน้องหายไป แล้วโทษเธอที่ถ้วยเงินหายไปด้วย ในตอนนั้นเองแพะที่คอกก็พากันร้องเสียงดัง โทมัสซินต้องออกไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น เธอเห็นกระต่ายตัวหนึ่งยืนจ้องมองเธออยู่ในคอกแพะ กระต่ายตัวเดียวกับที่วิลเลียมจะยิงในป่า ในคืนนั้นแคทเธอรีนก็สวดอ้อนวอนพระเจ้าเหมือนเดิม จนวิลเลียมต้องขอให้เธอนอน แคทเธอรีนคิดว่าครอบครัวเราไม่น่าออกมาจากหมู่บ้านเลย เธอเชื่อว่าครอบครัวตัวเองถูกสาป แคทเธอรีนกับวิลเลียมได้คุยกัน พวกเขาจะขายโทมัสซินให้กับครอบครัวอื่น เพราะครอบครัวกำลังเข้าวิกฤตขาดแคลนอาหาร ลูกๆทั้งสี่คนก็ได้ยินในสิ่งที่พ่อแม่คุยกัน เช้าวันต่อมา เคเลบกับโทมัสซินได้เข้ามาในป่า พวกเขามาตรวจดูกับดักสัตว์ที่ใส่ไว้คราวก่อน หมาของเขาไปเจอกับกระต่ายตัวเดิมในป่า หมากับเคเลบได้วิ่งตามกระต่ายตัวนั้นเข้าไปในป่าลึก ส่วนหมาที่โทมัสซินขี่ก็ตกใจจนเธอตกลงมาแล้วสลบไป คนในครอบครัวได้ออกมาตามหาทั้งคู่ที่หายตัวไป ในตอนนั้นเคเลบก็ได้รู้ตัวว่าเขาหลงป่าเรียบร้อยแล้ว เขาเดินไปเรื่อยๆ พร้อมกับสวดมนต์ ในระหว่างที่เขาสวดมนต์ เขาได้ยินเสียงหมาของเขาร้อง เคเลบเดินตามเสียงไป เขาเจอกับร่างของหมาที่ถูกควักไส้ออกมา โทมัสซินได้สติ เธอรีบวิ่งออกจากป่าไปหาพ่อของเธอ ส่วนเคเลบเขารู้สึกกลัวมาก เขาเดินตามกระต่ายตัวนั้นเข้าไปในป่าเรื่อยๆ เขาเดินมาเจอกับกระท่อมกลางป่า แม่มดแปลงโฉมเป็นหญิงสาวงดงามมายั่วยวนเคเลบ เคเลบที่โดนมนต์สะกดเขาเดินไปจูบกับแม่มด ตัดภาพมาที่บ้าน แคทเธอรีนคาดคั้นกับโทมัสซิน ว่าพวกเขาเข้าไปในป่าทำไม จังหวะนั้นวิลเลียมเลยสารภาพว่าเขาเป็นคนเอาถ้วยเงินของแคทเธอรีนไป เขาสารภาพว่าเขาเป็นคนพาเคเลบเข้าป่าเพื่อไปล่าสัตว์เอง แคทเธอรีนโกรธวิลเลียมมาก ทั้งคู่ได้มีปากเสียงกัน หลังจากสงบศึกกันแล้ว โทมัสซินเข้าไปดูความเรียบร้อยของแพะในคอก ในตอนนั้นเอง โทมัสซินได้เห็นเคเลบยืนเปลือยกายอยู่กลางสายฝน เคเลบป่วยโดยหาสาเหตุไม่ได้ วันต่อมา เมอร์ซี่ได้คุยกับแพะสีดำที่เขาเลี้ยงไว้ เธอถามกับแพะว่าโทมัสซินสาปเคเลบใช่ไหม เคเลบถึงได้ป่วย โทมัสซินไม่พอใจที่น้องสาวพูดใส่ร้ายเธอแบบนั้น เมอร์ซี่พูดว่าแพะบอกกับเธอว่าโทมัสซินให้ปีศาจสิงเคเลบ เคเลบเลยป่วย เมอร์ซี่จะฟ้องพ่อกับแม่ว่าโทมัสซินเป็นแม่มด โทมัสซินเบื่อคำพูดไร้สาระของน้องสาวตัวเอง เธอเลยรีดนมแพะต่อ แต่สิ่งที่ไหลออกมาไม่ใช่นม มันคือเลือด โทมัสซินตกใจมาก เด็กฝาแฝดสองคนก็พากันยืนอึ้ง แคทเธอรีนสวดอ้อนวอนต่อพระเจ้า เพื่อให้เคเลบหายป่วย เธอคิดว่าเรื่องทั้งหมดมันไม่ใช่เรื่องธรรมชาติ เธอคิดว่าเคเลบโดนมนต์ดำจากแม่มด แต่วิลเลียมไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ พรุ่งนี้เช้าเขาจะพาโทมัสซินไปขาย แล้วพาเคเลบไปหาหมอ เขาจะหาผลไม้มาประทังชีวิตคนในครอบครัว พวกเขาได้พากันแกะเศษข้าวโพดที่เหลือเท่าที่จะทำได้ ในตอนนั้นเคเลบได้กรีดร้องขึ้นมา เขาเพ้อถึงแม่มดที่ทรมานเขาในป่า เคเลบได้อ้วกออกมาเป็นแอปเปิลทั้งลูก ต่อหน้าต่อตาทุกคนในครอบครัว แคทเธอรีนบอกกับวิลเลียมว่าเคเลบโดนคำสาป เด็กแฝดทั้งคู่ได้บอกกับพ่อแม่ว่าโทมัสซินเป็นแม่มด โทมัสซินก็ได้บอกว่าเด็กพวกนี้ใส่ร้ายเธอ วิลเลียมไม่เชื่อในสิ่งที่คู่แฝดพูด วิลเลียมสั่งให้ทุกคนสวดขอพรให้กับเคเลบ แต่เด็กคู่แฝดกลับสวดมนต์ไม่ได้ แล้วลงไปนอนกรีดร้องชักดิ้นชักงออยู่กับพื้น ในตอนนั้นเคเลบก็ได้เพ้อขึ้นมาอีกรอบ เขาทรมานแล้วกรีดร้องอย่างน่าสงสาร ทุกคนต่างตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทั้งสามคนที่ยังพอมีสติ เขาได้สวดมนต์เพื่อช่วยเคเลบ แต่สุดท้ายเคเลบก็ได้จากครอบครัวนี้ไป เมอร์ซี่กับโจนัสก็ได้สลบไป แคทเธอรีนร้องไห้เสียใจที่สูญเสียลูกชายอีกคน เธอไล่ให้โทมัสซินออกไปเพราะคิดว่าโทมัสซินเป็นแม่มด วิลเลียมออกมาคุยกับลูกสาว จากเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น เขาอยากให้โทมัสซินพูดความจริงออกมา เพราะตอนนี้เขาเองก็คิดว่าโทมัสซินเป็นแม่มดแล้ว โทมัสซินก็ปฏิเสธบอกว่าเธอไม่ได้เป็นแม่มด เธอบอกกับพ่อว่าเธอรู้ที่พ่อกับแม่วางแผนจะขายเธอ เรื่องทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นจากตัวพ่อเอง พ่อขโมยถ้วยเงินของแม่ไปแล้วให้แม่โกรธเธอ พ่อสารภาพตอนที่มันสายไปแล้ว พ่อเป็นคนพาเคเลบเข้าไปในป่า วิลเลียมโกรธมากที่ลูกสาวพูดแบบนี้กับเขา โทมัสซินบอกกับพ่อว่าคู่แฝดเป็นแม่มด พวกเขาชอบเล่นกับแพะดำ และยังสื่อสารกับแพะได้ แพะคือตัวแทนจากซาตาน คู่แฝดกับแพะตัวนั้นทำให้ครอบครัวถูกคำสาป วิลเลียมเบื่อกับพฤติกรรมของลูกๆตัวเอง เขาจับลูกทั้งสามคนขังไว้ในคอกแพะ พี่น้องสามคนก็คุยกัน ถามกันว่าแต่ละคนได้เป็นแม่มดจริงไหม พวกเขาก็ปฏิเสธกันว่าไม่ได้เป็นแม่มด วิลเลียมกับแคทเธอรีนได้มาฝังเคเลบลูกชายของพวกเขา ในจังหวะที่วิลเลียมกำลังกลบดิน แคทเธอรีนก็ได้ลงไปนอนกอดลูกในหลุมศพ ในคืนนั้นวิลเลียมออกมาผ่าฟืนกลางดึก เขาร้องไห้สารภาพบาปต่อพระเจ้า เรื่องทั้งหมดมันเกิดจากตัวเขาเอง เขายอมสละชีวิตของตัวเอง เพื่อให้พระเจ้าช่วยลูกของเขาให้หลุดพ้นจากปีศาจ แคทเธอรีนได้ตื่นมากลางดึก เธอเห็นภาพหลอน ถ้วยเงินได้กลับมาอยู่ที่เดิม เคเลบกับซามูเอลได้กลับมาหาเธอ เธอดีใจมากและเข้าไปสวมกอดลูกๆ ซามูเอลร้องไห้ เธอเลยป้อนนมให้ลูกกิน แต่ความจริงนั้น สิ่งที่ดื่มนมของเธอไม่ใช่ลูก แต่เป็นอีกาดำที่กำลังจิกกินเต้านมของเธออยู่ แคทเธอรีนก็ได้หัวเราะชอบใจ ตัดมาที่ลูกสามคนที่นอนอยู่ในคอกแพะ ทั้งสามคนที่ตื่นมาเจอกับแม่มด อยู่ในร่างหญิงชราที่เปลือยกาย กำลังกินเลือดของแพะอยู่ แม่มดได้หันมาหัวเราะใส่พวกเขาอย่างน่าสยดสยอง เช้าวันต่อมา ที่เสื้อของแคทเธอรีนได้มีรอยเลือดติดอยู่ เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนคือความจริง วิลเลียมตื่นเช้ามาเขาก็ต้องตกใจ คอกแพะที่เขาขังลูกๆไว้ได้ถูกทำลาย คู่แฝดได้หายตัวไปอย่างลึกลับ เหลือไว้แค่ซากศพของแพะ แล้วก็โทมัสซินที่นอนสลบอยู่พร้อมกับเลือดที่ติดอยู่กับมือเธอ ในตอนนั้นเอง แพะตัวผู้สีดำที่เขาเลี้ยงไว้ ได้วิ่งมาชนวิลเลียม เขาของแพะได้แทงเข้าที่ท้องของวิลเลียมจนเขาเสียชีวิต โทมัสซินที่เห็นเหตุการณ์ก็กรีดร้องด้วยความหวาดกลัว แคทเธอรีนที่เห็นสามีของเธอเสียชีวิต ก็คิดว่าโทมัสซินฆ่าเขา ตอนนี้แคทเธอรีนได้เสียสติ เธอคิดว่าโทมัสซินเป็นแม่มดจริงๆ เธอพยายามที่จะฆ่าลูกสาวของตัวเอง โทมัสซินไม่มีทางเลือก เธอต้องปกป้องตัวเอง เธอได้ใช้มีดสังหารแม่ของตัวเอง โทมัสซินร้องไห้ด้วยความเสียใจ เพราะเธอไม่ได้อยากทำแบบนี้ จากนั้นโทมัสซินเข้ามาในบ้าน เธอถอดชุดเปื้อนเลือดออก เธอเผลอหลับไปจนค่ำ ตอนนี้ทั้งบ้านเหลือโทมัสซินอยู่คนเดียว โทมัสซินเดินไปที่คอกแพะ เธอมาคุยกับแพะสีดำ เธอพยายามบอกให้แพะพูดกับเธอ เหมือนที่แพะพูดกับคู่แฝด แพะได้ตอบเธอเป็นเสียงมนุษย์ ถามว่าโทมัสซินต้องการอะไร ซาตานที่อยู่ในร่างแพะได้เสนอชีวิตที่ดีให้โทมัสซิน เธอตอบรับสัญญากับซาตาน จากนั้นซาตานที่อยู่ในร่างแพะก็ได้กลายร่างเป็นชายรูปงาม เขาบอกให้โทมัสซินถอดเสื้อผ้าออก แล้วเซ็นชื่อลงในหนังสือ เป็นการทำสัญญากับซาตาน หลังจากนั้นโทมัสซินที่อยู่ในร่างเปลือยกาย ได้เดินเข้าไปในป่าพร้อมกับแพะสีดำ เธอไปเจอกับกลุ่มแม่มดที่เปลือยกาย กำลังทำพิธีกรรมรอบกองไฟ โทมัสซินเดินเข้าไปร่วมพิธีกรรมด้วย ต่อจากนั้นพวกแม่มดก็ลอยขึ้น โทมัสซินที่รู้ว่าตัวเองกำลังลอยตัวขึ้นเหมือนกับพวกแม่มด เธอได้หัวเราะออกมาอย่างบ้าคลั่ง ก็สปอยจบไปกันแล้วนะคะสำหรับเรื่อง The Witch เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าชอบคลิปของเรา ก็สามารถสนับสนุนช่องของเราด้วยการ donate สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปดีๆต่อไป สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ